ค่ะสวัสดีรอบค่ำค่ะ
ฝันว่า
แม่แม่ค่ะ สวัสดีรอบค่ำ
จ้า
เฮ็ดแต่เช้าจนค่ำมับเลยนะคะพี่น้องเด้อ
จะเศร้าจนคำมา
ได้ข่าวว่าไม่ซื้อไม่เต้ยฝันดี
ฝันอยู่ฝันว่าได้อุ้ม
อืม
ว่าลุงหลอยเอาลูกน้อยมาให้
อืม
เอาหมกขึ้นมาจากน้ำพุ่นเด้อ
ค่ะ เอาหมดขึ้นมาจากน้ำ
เอาขึ้นมาจากน้ำแล้วก็เอาขึ้นมาเรามาให้เฮา
อืม
เฮาก็เฮาก็เดอุ้มเอาเลยเฮาก็อุ้มเอาเลยอุ้มเอาลูกน้อย
อืม อืม
แต่ว่า บัดพอดีลุงหลอยเลยว่ากูเอากูเอาเฮ้อมึงเราเด้อไปในเฮ้อมึงเอาว่าสั่น
อ่า
โอ้ยเจ้าให้ข่อยอีหลีบ่ลุงหลอยข่อยเลี้ยงได้อยู่บ่เลี้ยงได้บ่สั่นเพิ่นว่าเพิ่นเว้าผู้ไทยเนาะ
อ่า
เลี้ยงได้ว่าสั่นเออมาเลี้ยงได้ข่อยก็สิเอาเพิ่นว่าก็อุ้มหับเอาเลย
ค่ะ
หับคือว่ามันสิเป็นหยังบ่เป็นหนึ่งบ่เล็กน้อยบ่
ค่ะอุ้มเอาคักกว่านี้ให้มันเหลือตัวหนึ่งมันบ่
จังหวะ
สิบ่มันหนึ่งหนึ่งอย่างน้อเด็กน้อยผู้ชาย
เด็กน้อยผู้ชายล่ะ
จิบ <laughs> จิบจี้บ่
จักสิบหยังแต่ว่าเฮาได้อุ้มลูกอยู่เด้ออุ้ม
อืม
หับอุ้มเอาผู้ชาย
อืม ว่าสิบห้าสิบหก
แต่ว่ามันมันสิมีหนึ่งอีกก็ยังว่าว่าอยู่นี่
อืม อืม
ฝันเมื่อคืนว่านนี่ล่ะ
ค่ะ ให้ว่าฝันไม่ไม่มันมาดๆเลยเข้าไป
แม่น ก็เลยว่าห่วย ลุงร้อยเอาสิเอาเงินมาให้บ่ว่าเอาฝันว่าได้ลูกน้อยนี่ล่ะ
อืม อืม ค่ะฝันดีปานนี้ก็สิหมานคืองวดก่อนอยู่ได้เนาะแม่เนาะ
ฝัน มันคืองวดก่อนแล้วแต่บ่มีผลปูบ่มีเพิ่นก็ให้อยู่
อ่า งวดที่แล้วก็หมานทั้งล่างทั้งบน
เทั้งล่างเทั้งบน
อืม
งวด งวดที่แล้วก็ได้
เอาบัดนี้เกตเออเกตเกตหนึ่งนี่เป็นหยังค่อยว่าเกตหนึ่งเพราะว่าปู่บุญมีแล้วขีดหางเลขหนึ่งไว้ให้มันบ่
แม่น
อืม ก็เลยได้เทั้งศูนย์หกได้เทั้ง
ก็ได้เทั้งศูนย์หกแล้วก็มา
เจ็ดหนึ่ง
มาเจ็ดหนึ่ง
อืม
นี่แหละมันเลยเข้ากัน
อืม
เข้ากันกับเลขรถลูกอันเขาจอดจอดไว้เขามาตำดาก
โอ้ เขามาตำดากก็เลยได้เต็มเต็มๆเลย
รถลูก แม่นก็เลยก็เลยมาตีเอาดิ
โอ้บ่ ค่ะ
เลยมาตีเอา
เอาแต่ว่างวดนี้เขาก็ตำดักพรพารวยกันเนี่ย
แน่
ตอนหนึ่งหก
แน่มา
เออ
อันนั้นผัดเจ็ดหนึ่ง
บ่งวดเขาตำดักมันออก
งวดตำว่านมือก่อนนี่
อืม อืมอืม
ออกมาแล้วแต่วันมาต่ำอีกนะ
โอ้มาตำอีก
แม่น มันมีศูนย์มีศูนย์นำบ่ปะหังบ่มีได้เนาะบ่มีศูนย์เนาะ
อืม อืม
นี่จ้ะเจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง
อืม
เออ
อ้าว มันก็เข้ากันตัวสั่น
นั่นล่ะ
โอ้
เขามาต่ำเลยลูกจอดไว้นี่เขาขี่รถมาอีตูกมาก เขาสิลงกรุงเทพ
อืม อืม
เขามาต่ำเลย
อืม
พอตำก็มันออกพูน
อืม หวยงวดนี้งวดนี้งวดนี้ก็
วันนี้ ต่ำงวดนี้คือมันสิมันสิบ่ตัวเก่าบ่มันก็สิบ่
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
นอซับตัวเก่านี่บ่นอสิคือ
อ่า คันออกหนึ่งเจ็ดมาคนอยากหักออกทั้งงอนเพิ่นได้บาทเนี่ยมันบ่
โอ้ ย
เอ้ย ออกเป็นแต่หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกนี่บ่นอสิว่าได้บาทอืม
เนาะ
หกหกยังก่อเท่านี้อัน
อืม
เลขตั้งสี่ตัวบ่
เลข
อืม
เจ็ดหกเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหกเจ็ดหนึ่
เลขอัน
อืม
มันก็สิเจ็ดหกขันตัวบัด
เจ็ดหกมันบ่โอ
เออก็ไม่ละแต่ว่าเฮาเลย้บอกว่ามันเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดบ่เฮาเลยว่าจังซี่มันสิมาออกตัว
โอ้ก็เลย โอ้โอ้
แมน
อืมอืมมันก็เป็น
บางหันมันก็ออกเจ็ดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งมัน
เจ็ดหนึ่ง
อืม
มันออก
มันออกไปแล้วบัดนี้ก็มาออกข้าง
แมน
อืม
หน้าบัดนี้
อืม
แมน
เพิ่นก็สิย้ำให้มันบ่บัด
มันก็สิย้ำให้
แมนเฮ้ยเพิ่นสิมาย้ำให้บ่ซั่นได้เดี๋ยวนี้
อืม แต่เก่าเพิ่นว่ามันสวยแล้วมันโศกเด้
แมน
อืมแต่ว่าของพ่อนของพ่อนพ่อรวยหนึ่งหกนั่นรถเฮาบ่เป็นหยังแต่ว่ารถเขาบุบเบิดเพราะว่าเขามาสุยดากนะ
บักซอน โอ
เพราะว่าของเฮามันแข็งเนี่ยฟอร์ดมันจะแข็งไงจักหน่อยเนาะของเขาหนายุบหมดมันมาเฮ็ดจังไดของหนูคือพังหลายแถวซั่นโอ้ยพังกับเรื่องของเจ้าแล้วเจ้ามาซ่อนข่อยเฮ็ดอีหยัง
้ เนาะ
<laughs> ก็เลยก็บอกไปซ่อมมาโลดไปซั่นดอกว่าเด็กหัวเนาะเพิ่นมาซ่อนดากเฮาแหมเฮาเข้าโค้งจนวิดแล้วแหมจังไดจังมาใส่ดักซ่อนก็ซ่อน
ของ
อันนี้กะ
บ่อยากเบรกเองว่า
อ่า
อันนี้การมัดจำนี่ก็ลดลดลงบัดนี้รถซ้ำรถอ้ายซ้ำรถอ้ายเข้าไป
อ่า
เขาเป็นผู้ใหญ่แม่เลยปากบ่ได้
ก็เลยปากบ่ได้ <laughs> วันนี้เราเพิ่นใจโชคทางนี้ได้บัดนี้แม่ซืนเนาะ
แมน คือเพิ่นสิให้โซ่คือเพิ่นสิมาให้เจ็ดหกหกเจ็ดสันนี่เย็นตัวหลังนี่
ตัวหน้า หลังออก
อืมตัวหลังมันนี่เนาะ
แมน
อืม
ตัวหน้าตัวหลังมันออก
อืม
ตัวหน้าเจ็ดหก
อืม
มามาออกหน้าบัดนี้
อืม มาออกนะวะเนี่ย
ตัวหลังออกไปแล้วเจ็ดหนึ่ง
เออออกตัวหน้าเจ็ด
อืม อืม
ตัวหลังออกไปแล้วเจ็ดหนึ่งบัดนี้มาออกกันเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดนี่แหละ
สันเท่ากับ อืม สันเท่ากับฟาดเจ็ดหกหกเจ็ดนี่แล้วสัน
ห้ามไว้
อืม
จังว่าก็ถือว่าสิลองเบิ่งอยู่ดอกแต่ว่ายายงาเพิ่นเขียนเอาเพิ่นเพิ่นสิไปซื้อใบลอตเตอรี่พุ่นเด้อยายงา
อืม โอ้เพื่อได้โชคได้มันมานี่
เพิ่นแม่น
มานี่ทวนความฝันให้ฟังไหมเนี่ยความความฝันน่ะฝันวังเด็ก
ฝันว่าลุงอ่อนร้อยเอาลูกน้อยมาให้
ค่ะ
เอาลูกน้อยมาให้แล้วก็ฮับปั๊บเอาเลยเขาเลยว่าเอาเลยเด้อมึงเอาไปเลี้ยงเอา
อืม ค่ะ
เอาลูกผู้ใดเจ้าจังสิมาให้เอาให้ข่อย
อืม
ลูกเพอมึงก็เอาเป็นเพอเพิ่นว่า
ค่ะ
แล้วก็เลยเอา
อืม
ก็เลยฮับเอามาซะนะ
อืม
ท่านเจ้าเสียข่อยอีหลีข่อยก็เสียไปเลี้ยงเพิ่นว่าแล้วก็เลยอุ้มเอา
ค่ะ อืม
ก็เลยก็เลยปวดเหี่ยวก็เลยหูเมื่อร้อย
อืม อุ้มเอาแล้วเรียบร้อย
อุ้มเอาแล้วเรียบร้อย
บ่ไปไสคันซั่น
บ่ไปใส่
อืม
เอาฝันอีหลีได้ฝันได้อุ้มเอาอีหลี่ได้นี่
สิบสี พันแล้ว
เสีย
แต่ว่ามันสิเป็นหยังแต่ว่าเลยแก้ความฝันให้กันฟังเอาตีเบิ่งดู
อ่า เอาลองอาจารย์ทิ้งว่าตัวใดอาจารย์ทิ้ง
เบิ่งเห็นอยู่เป็นตองมันหั่น
ว่าว่าสิบหาร
สิบห้า
ผู้ชายกับสิบหาเนาะผู้ชายน่ะ
เออ อ่า เด็กน้อยก็หนึ่ง
เพราะว่าเฮาอุ้มเอาแล้วเฮา
เออ
อืม
อุ้มเอา
เออแต่เจ้าอุ้มแล้วกับผู้ชายก็เป็นหนึ่ง
เออ หัว
ผู้ชายก็หาอันผู้ชายก็เป็น
ฟังนั่นสิบสี่ฟังนั่นสิบห้าฟังนี่สิบหกก็ไล่มันกูตัวละหกเจ็ด
เอาต่อต่อกันสิบสี่
เนาะ
เอามาผู้ชายเนาะ
สิบห้าสิบหก
สิบสี่สิบห้าสิบหกไปใส่กันเลยนะแม่อืม
ถ้าบอกว่าสิบหาหัวสิมาดิ
อืม
งวดสิมานี่เจ๊
อืม
เออหัวสิมาท่านนี่ก็ไม่แบบว่าเนาะ
โอ้ ปวดเข่า
อืม
เออสงวดวันที่หนึ่งนะวันที่
อืม
แม่ล่ะที่หนึ่งที่สองแม่
อืมอืม
ออกวันที่สองบอก
เลขออกวันที่สอง
ได้
เป็นวันเดี๋ยวนี้บอก
ง่าย เป็นว่าเออ
วันหยังน่ะนะมันจังบ่ออก
โอ้วันอังคาร
มันมันเป็นวันอังคาร
ค่ะเป็นวันอังคารค่ะ
เป็นวันอังคาร
วันที่หนึ่งเป็นวันแรงงาน
อืมมันมันบ่ออกวัน
แม่น
ค่ะมันจะ
แรงงานเนาะ
มันมันเลยสิไปออกวันที่สอง
ออกวันที่สอง
อืมวันแรงงานพฤษภาเนาะ
ค่ะ แมนค่ะ
แม่น
มันเป็นวันแรงงานมันเลยบ่ออก
ค่ะ
บัดนี้กูเทียมันเป็นเลขอันวันแรงงานมันบ่ออกจังซี่มัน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 เคยเป่าบ่คือมันเคยบ่เป่าว่ะ
จำเนาะมัน
เฮาผัดบ่จำเนาะ
อืม
บ่บ่ได้จำไว้เนี่ย
อืม
ง่ายมันติดต่อมันออกตรง ที่เชื่อมันออกที่สิบหกนะที่เชื่อเนาะ
ค่ะแปลนแล้วเด้อพี่น้องค่ะผู้ใดสิมามืองานก็เตรียมสถานที่ไว้ให้พักผ่อนหย่อนใจ
เตรียมสาดสาดสาดเหียนมัดเป็นฝูงเด้
อ่าเนาะค่ะ
อหาด
ผู้ใด
ต่อมัน หาดต่อมันซับบรอน
อ่าเตรียมศาสตร์มานำนะแม่เนาะ
จ้า
เพื่อนำแม่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมี ศาสตร์พื้นหมอนใบเนาะค่ะพี่น้องเนาะศาสตร์พื้นหมอนใบเนาะค่ะเพราะว่า
ตั้งวัดไหม
เฮือนเฮาออกวัดใหม่ใส่หญ้าเต็มบ่ทันได้เต็ม
ท่านได้เต็มคักหญ้ากับท่านเต็ม
เออใส่ ออกเฮือนใหม่ใส่หญ้าบ่ทันได้เต็มค่ะพี่น้องค่ะ
แม่น
ก็เลยยังขาดทางหมอนทางศาสตร์อยู่เด้อค่ะพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะอยากเฮ็ดโรงทานกลางร่วมน้ำกันกาข้าวสารอาหารแห้งพริกเขือเกลือปลาร้าเนาะค่ะพี่น้องมาได้เด้อค่ะผู้ละโลสองโลเนาะค่ะร่วมเล็กๆน้อยๆผสมกันก็สิได้เป็นโรงทานใหญ่ไว้ถาต้อนรับขับสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะค่ะ ต้มข้าวต้มแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮ็ดโรงทานกลางบ่ว่าสิเป็น ข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้เบิดไปเลยนะคะพี่น้องข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้เบิดนะคะ ค่ะมาร่วม มารวมบุญน้ำกันเนาะค่ะกับฮัลโหลโปรข้าวบอกไปน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เมื่อวันที่สามสิบเมษายนสองห้าหกหกเข้ามาก็สิได้บุญสองเด้งเด้อค่ะพี่น้องเด้อสองเด้งรับทรัพย์ก็สิรับสองเด้งเทิงล่างเทิงบนคือกันเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่า
รับทรัพย์คือกัน
เด้งแรกเนี่ยก็สิเป็นล่อเสาเอกเสาโทน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเด้งที่สองก็สิว่างศิลาฤกษ์เนาะค่ะท้าวเวสสุวรรณหรือว่าปู่เวสสุวรรณโนเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เอาปู่เฮามาปราบม่านเนาะค่ะเพราะว่าม่านมัน มีผู้เดียว
ม่านหลาย
<laughs> ม่าน
ม่านหลายโพด
ละปราบม่านเนาะค่ะเอาปู่ท้าวเวสสุวรรณมาปราบม่านโดยเฉพาะเลยนะคะพี่น้องเด้อเนาะค่ะ
ม่านหลาย ม่านหลายโพด
อ่าความสูงของปู่เฮานี่ก็สี่หกเมตรนะคะพี่น้องเด้อหกเมตรเอาค่ะพี่น้องค่ะเป็นองค์ใหญ่พอสมควรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะค่ะร่วมว่างศิลาฤกษ์เนาะค่ะก็ติดต่อแอดมิน พร พารวยมาได้เนาะค่ะหรือว่าทางอีพอปูนาคมหาลาภในนะคะทางทีมงาน YouTube ทาง ปูนาคบ่ว่าเกษมชัยเนาะค่ะก็ทางนั้นก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะติดต่อมาได้นะคะบ่ว่าสิเป็นทางอีพอเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพว่างศิลาฤกษ์แอดก็สิได้ไป พิมพ์ชื่อเนาะค่ะลงในแผ่นศิลาฤกษ์ให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะร่วมเป็นเจ้าภาพวางศิลาฤกษ์เนาะค่ะปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะพี่น้องคะเอาฤกษ์เอาชัย ต้อนรับ สงกรานต์มาแล้วก็ผ่านปีใหม่มาปีใหม่ไทยเฮามาเฮาก็ เอาแนวดีๆเข้าสู่ครอบครัวเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเอาความร่ำรวยล่ะค่ะพี่น้องค่ะสุขภาพแข็งแรง เข้าสู่ครอบครัวเฮาเนาะค่ะทำบุญ ปีใหม่ไทยเฮาผ่านไปบางอย่างนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะปีใหม่สงกรานต์เนาะค่ะถือว่าเป็นปีใหม่ไทยสมัยเฮา แต่เริ่มแรกเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พอดีแล้วค่ะพี่น้องเอาบุญใส่ วันที่สามสิบเมษายนสองห้าหกห้าเนาะค่ะเอาบุญสองเด้งรับทรัพย์ก็สิรับสองเด้งคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝากไว้ค่ะ ผู้หนึ่งก็มักสิบสี่ผู้หนึ่งมักสิบห้าผู้หนึ่งมักสิบหกเนาะค่ะ ผู้หนึ่งมักหกเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เอาไปจัดผู้ใด เอฟ ซี แฟนช่องมักตัวใดก็เลือกเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะหมานไผหมานมันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ได้ก็ฝากตอนไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ความสำเร็จมีได้ก่อนอื่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู้ขู่สู้คนเนาะค่ะแอดขอยกขึ้นเหนือหัวเหนือเก่าเนาะค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู้ขู่สู้คนเนาะค่ะถ้าบ่ได้ เอฟ ซี แฟนช่องความสำเร็จสิมีบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะความสำเร็จได้อยู่คู่มือนี่ก็คือ เอฟ ซี แฟนช่องคอยเป็นกำลังใจนะคะบ่เคยถิ่มบ่เคยป๋าบ่เคยล่าบ่เคยไล่เนาะค่ะ บ่ว่าแอดมิน Pon Pharui สิพาเฮ็ดหยังเพิ่นก็เฮ็ดนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะสร้างน้ำบ่อกอศาลา วางศิลาฤกษ์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มารวมเป็นเจ้าภาพนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสุขูสุคนเนาะค่ะคิดสิ่งหนึ่งประการใดบ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองก็ขอให้พันสำเร็จพันสำเร็จนะคะพี่น้องในเร็ววันเด้อค่ะพี่น้องเด้อโชคดีมีชัยมีเงินใส่ตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงสู้ขู่สุคนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ